ลาคือเดือนนี้แหละครับแบบมกราเนี่ยจะปีก่อนแต่ว่าจะเป็นช่วงฮาโลวีน
ค่ะ ฮาโลวีน อ่า
ซึ่งทุกคนก็จะแต่งคอสเพลย์กัน
บอกก่อนนะญี่ปุ่นฮาโลวีนเนี่ยขอใช้คำว่าคอสเพลย์เพราะไม่ใช่ผีนะ
ครับ
Everything Jingle Bell หมดมีหมดนะคะณจุดนี้
จริงจากที่เราเข้าใจเขาจะคอสเพลย์เฉพาะวันวันฮาโลวีนใช่ไหมฮะแต่ซึ่งวันใกล้ๆครับสักอันหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเขาจะเริ่มแต่งกันแล้ว
อ่า จะเริ่มแต่งละอืม
เอาจริงเอาจังซึ่งวันนี้ครับเป็นวันที่ผมไปเจอแก๊งโนบิตะ
นี่กำลังสงสัยนี่โนบิตะใช่ไหมโนบิตะ
เป็นแก๊งโนบิตะครับซึ่ง
อ่า
ภาพนี้ก็ถ่ายโดยภรรยาผมเองซึ่งผมพอเห็นแก๊งโนบิตะปุ๊บผมเป็นคนที่ใช้แมส
ค่ะ
เป็นรูปหน้าโดราเอมอน
อ๋ออุ้ยพอดีเลย
อ๋อโอเคโอเค
ผม ผมใส่แมสปุ๊บวิ่งเข้าไปหาไปหาน้องเลยฮะ
ขอถ่ายรูปด้วยค่ะโนบิตะ
มาใส่แมสครับนี่
อ่
น่ารักน่ารัก
ป
า
สุด
ลายเดือนนี้กำลังจะถึงเทศกาลฮาโลวีน
ใช่ใช่
มีข้อแนะนำอะไรไหมครับสำหรับหลาย ๆ ท่านที่อาจจะซื้อทัวร์ก็แล้วแต่หรือว่าวางแผนไปเองครับ
โหผมว่าเป็นเอากล้องถ่ายรูปไปเยอะๆถ่ายผมว่าสนุก
เอาถ่ายรูปไปเยอะ
เอาเมมไปเผื่อ
เอาเมมไปเยอะๆเออ
เอาเมมไปเผื่อนะคะณจุด
ๆนี่แค่นี้ก็ฮาแล้วนะจู่ๆให้เอากล้องไปเจ็ดแปดตัวเนี่ยงงแล้วนะเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
อ่านะคะอ่ะแล้วมี
อ่า ครับ
มีมีมีหลายที่โอ้นี่อะไร
อุ้ย
โอ้
อีก
โอ้ขอขอย้อนก่อนครับอย่าเพิ่งทีละเรื่อง
อื
โอ้ถ้าถ้า
ม
มามาตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
มาหล่อซะแล้วมาเวหล่อซะแล้ว
อ่า
ตรงนี้คือจุดที่อยากไปเที่ยวกับเพื่อน
ค่ะ
แล้วก็คุยกันว่าเฮ้ยเราไปถ่ายอะไรที่นั่นกันไหมเหมือนกับว่าตอนนั้นจะทำอัลบั้มอัลบั้มแรก
อ๋อ photo shoot ไปด้วยนะคะจุดนี้อืม
ใช่ครับแล้วก็ ชวนกันเล่นๆเกิดจากว่าตอนแรกมีตากล้องคู่หนึ่งเขาชวนผมไป
ค่ะ ค่ะ
ผมก็กะว่าจะใช้งานเขา
เอาให้เต็มที่เลยเอาให้เต็มที่เลยนะคะจุดนี้
ให้เขาถ่ายให้ ใช่ครับ ถึงเวลาปุ๊บก็ไปถ่ายรูปกันโดยที่เขาก็วางรูทไว้ให้ว่าอยากถ่ายอะไรบ้าง
ค่ะ อ๋อ
อื ม
ซึ่ง
โอ้นี่จริงจังเลยนะคะนี่
ซึ่งเอามาใช้เหมือนถ่ายเป็นพันนะครับใช้ได้ประมาณสี่รูป
และนี่คือสามในสี่ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้น
หรือเปล่าคะเอาบางรูปก็ไม่ได้ใช้นะคะณจุดนี้
อ่าแต่รูปรูปที่ใช้หลักคือรูปรูปตรงกลางครับใช้เป็นปกอัลบั้มเลย
อ่านะคะมีเทิร์นกันไปนะคะณจุดนี้
สวยงามมาก
อ่า
โอ้โหเฮ้ยมันกลายเป็นทริปสุดหวานแล้วว่ะนะฮะ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามข้าม category ไปหรือเปล่าคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะได้ค่ะได้
เออ
กลายเป็นท
ค่ะ
ซึ่ง
ริปสุดหวานซะแล้ว
เอาจริงๆคือมันมันสนุกทุกทริปอย่างทริปรูปจากทางทางซ้ายสุดนะครับก็จะเป็นรูปที่
ค่ะ อ่ะใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ
ไปกับเสือร้องไห้
ค่ะ
รูปนี้เราไปทำงานกันนะครับ
โอ้ โห
ทริปนั้น
กี่ปีแล้วก็ไม่รู้
หลายปีมากแล้วแต่ว่าสนุกมากแล้วก็พาภรรยาไปนะครับส่วนรูปตรงกลางนะครับไปเที่ยวกับที่บ้านเป็นเหมือนปี
อ่า อ่ะที่บ้าน
เป็นปีที่ภรรยาเนี่ยจะแต่งงานแล้วก็เลยพาไปเที่ยวกับที่บ้านเลย
อื ม
คุณทำได้ยังไงอ่ะไอ้ภูเขาเนี่ยแล้วคุณติดกับภูเขาเนี่ยโดยที่คนไม่หล่นลงมาคุณทำได้ยังไงเนี่ย
จริงๆผมเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์ครับ
<laughs>
อะไร เขาแบบจัด layer ให้เป็นอย่างนี้เฉยอ่า
อ๋อ
น่ารัก
ดูดูผิดด้านอ๋อ
ครับซึ่งก็จะเป็นแบบความสนุกแบบของครอบครัวแบบนั้น
กลับมาก่อนกลับมาก่อน กลับมาก่อนโอเคโอเค
ส่วนรูปทางขวาครับก็ไปเที่ยวคาวากุจิโกะกับเพื่อนๆอีกเช่นกัน
กับเพื่อนๆอีกเช่นกันแต่แต่สีสวยมากเลยนะคะรูปนี้โอ้โห
นะครับ ใช่ครับ กล้องถ่ายรูปธรรมดาเลยครับจากโทรศัพท์เลยฮะอันนี้
เน้นย้ำอีกทีคุณโค้ชครับอ่ะ
สวยเหลือเกินครับอย่าง
ดูฟ้าของรูปขวาสุด
อย่างที่บอกครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยคุณยกกล้องมาถ่ายเมฆเขา มีความสุขแล้ว
เดินถือโทรศัพท์เงี้ยสะดุด
สวยเลย
สวยแล้วอาร์ต
จริง จริง
มือพลาดไปก่อนออกมาสวย
สวยอีก
ไม่สวยอยู่ดี
ถ่ายทอดตรงถนนก็สวยได้
เออ